สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวราศีตุลทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องกานดาพยากรณ์ วันนี้มาเปิดไพ่ทำนายดวงในหัวข้อเรื่องเซอร์ไพรส์ครั้งใหญ่ที่จะเกิดขึ้นกับคุณในเร็วๆนี้ผ่านพลังงานจากไพ่ แล้วแต่ไพ่จะบอกเลย เป็นการทำนายดวงโดยรวมไม่ใช่ดวงของคนใดคนหนึ่ง ดังนั้นคำทำนายก็อาจจะตรงหรือไม่ตรงก็ได้ ขอให้รับฟังอย่างมีสติอย่าไปงมงาย ฟังไว้เพื่อเป็นแนวทางเพื่อสร้างกำลังใจสร้างพลังบวกก็พอ หรือถ้าเป็นคำแนะนำเป็นคำเตือนอะไรจากไพ่ก็ขอให้ระมัดระวังตัวไว้บ้าง ไม่ประมาทกับการใช้ชีวิตเป็นดีที่สุดนะคะ เดี๋ยวเรามารับฟังคำทำนายไปพร้อมๆกันเลยค่ะ เรื่องเซอร์ไพรส์ที่จะเกิดขึ้นกับคุณ จะเป็นเรื่องอะไรบ้าง มารับฟังไปพร้อมๆกันเลยนะคะ ใบแรก Temperance แปดถ้วยนะคะ Queen of Cups Page of Wands Emperor นะคะ สี่ไม้เท้า หกเหรียญ อัศวินเหรียญ Moon แล้วก็ใบสุดท้าย สามถ้วย เป็นพลังงานของการเปลี่ยนแปลง จะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นนะกับชาวราศีตุลนะคะ แต่ว่าเป็นการเปลี่ยนแปลงที่ดีนะ ที่มันจะส่งผลทำให้ชีวิตความเป็นอยู่ของคุณดีมากขึ้นนะคะ หรือการเปลี่ยนแปลงนั้นมันจะทำให้คุณต้องปรับตัวนะ ต้องเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ ต้อง ต้องพัฒนาตัวเองนะ หรืออาจจะต้องมีการปรับเปลี่ยนโยกย้าย ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการทำงาน หรือเรื่องของความเป็นอยู่ก็ได้นะคะ แต่ว่าการเปลี่ยนแปลงในครั้งนี้มันจะส่งผลดีนะในหน้าที่การงานหรือส่งผลดีในเรื่องของการเงินก็ได้นะคะ ดังนั้นนะอย่ากลัวการเปลี่ยนแปลงหรืออย่ากลัวการเริ่มต้นใหม่ เพราะว่าทุกๆการเปลี่ยนแปลง ทุกๆการเริ่มต้นใหม่จะทำให้คุณนะประสบความสำเร็จหรือได้ดิบได้ดีเพิ่มมากขึ้น มันอาจจะทำให้เราได้เจอเส้นทางชีวิตที่ดีนะเป็นสิ่งที่มันเหมาะสมเป็นสิ่งที่มันคู่ควรกับเราก็ได้นะคะ ก็เป็นพลังงานจากไพ่นะที่จะสื่อบอกกับชาวราศีตุลนะคะนะก็จะเป็นดวงของการเปลี่ยนแปลงไปสู่สิ่งดีๆเพิ่มมากขึ้น บางท่านนะอาจจะออกจากงานที่หนึ่งแล้วก็ไปทำอีกที่หนึ่งที่มันมีโอกาสเติบโตก้าวหน้าเพิ่มมากขึ้นก็ได้นะเหมือนโชคชะตากำลังจะนำพาคุณไปสู่สิ่งที่มันจะทำให้คุณก้าวหน้ามากขึ้นกว่าเดิมหรือเราอาจจะทำกำลังทำสิ่งใดสิ่งหนึ่งอยู่ เราอาจจะทุ่มเทกับมันแบบเต็มที่แล้วนะทำเต็มที่มันอาจจะไม่ประสบความสำเร็จหรือไม่ได้เป็นตามเป้าหมายที่เราคาดหวังไว้ ไม่ใช่ว่าเราไม่เก่งนะคะ เพียงแต่ว่ามันอาจจะไม่ใช่ทางของเรา หรือมันอาจจะมีปัจจัยหรือมีสิ่งที่มันเหนือความคาดหมายที่เราไม่สามารถควบคุมได้ มันก็เลยทำให้อาจจะต้อง หยุดทำจากสิ่งนั้นนะเพื่อไปทำสิ่งใหม่ เพิ่มขึ้นก็ได้นะคะ มันจะมีบางอย่างให้เราได้ขยับขยายเปลี่ยนแปลงนะเพื่อทำให้คุณได้เจอสิ่งที่ใช่สำหรับชีวิตของเราด้วยนะมีดวงได้ออกจากสิ่งที่มันไม่ดีสิ่งที่มันไม่ใช่ด้วยนะคะเนี่ยเหมือนคุณได้หันหลังจากอะไรที่มันเป็นสิ่งเลวร้ายหรืออาจจะเป็นเรื่องไม่ดีความล้มเหลวต่างๆนะเหมือนคุณ move on จากสิ่งนั้นได้แล้วก็ไปเริ่มต้นชีวิตใหม่ทำสิ่งใหม่ที่มันดูสดใสมากขึ้นก็เป็นดวงชะตาที่เหมือนได้เกิดใหม่เหมือนมีการฟื้นฟูหรือมีการ พักฟื้นแล้วก็ มีสภาพร่างกายหรือจิตใจที่ดีแล้วเหมือนเข้มแข็งมากแล้วก็พร้อมที่จะมีแรงฮึดสู้หรือมีกำลังใจในการทำงานหรือในการใช้ชีวิตเพิ่มมากขึ้นก็ได้นะคะหรือเป็นราศีที่ได้หลุดพ้นนะจาก จากสิ่งไม่ดีหรือหลุดพ้นจากคนไม่ดีก็ได้นะคนไม่ดีคนที่คิดร้ายกับเราเขาก็จะ ถูกปัดเป่าออกไปนะคะแล้วก็จะนำพาคนที่ดีนะคนที่ คอยช่วยเหลือเรา support เราหรือเป็นคนที่เป็นกัลยาณมิตรที่ดีกับเราที่จะเข้ามาในชีวิตของเราด้วยนะคุณจะได้รับการเอาใจใส่ดูแลมีคนมาใจดีกับเราช่วยเหลือเราในยามที่เราเดือดร้อนมีปัญหาก็มักจะมีคนเข้ามาช่วยเหลือนะเข้ามาแนะนำเข้ามาฉุดให้เราลุกขึ้นนะจากสิ่งเลวร้ายจากเรื่องเลวร้ายต่างๆนะคะแต่ว่าเวลาที่เราเจอปัญหาอะไรสักเรื่องหนึ่งเราลองแก้ไขนะด้วยตัวของเราก่อนนะคะนะอย่าเพิ่งไปอ ขอความช่วยเหลือจากคนอื่นเราลองพยายามนะที่จะจัดการด้วยตัวของเราก่อนถ้ามันไม่สามารถที่จะ จบปัญหาได้เราอาจจะต้องไปพึ่งพานะขอให้คนอื่นมาช่วยนะคะนะเพราะว่าถ้าเรามัวแต่ให้คนอื่นช่วยอยู่เรื่อยๆนะเราก็คงจะ ทำอะไรไม่เป็นนะก็ต้องฝึกฝนนะคะนะเป็นเหมือนแบบว่าเราต้องฝึกฝนตัวเองเพื่อที่จะ เป็นการได้พัฒนาตัวเองในอีกทางหนึ่งด้วยนะคะนะก็จะมี ดวงของการได้รับความเมตตาเอ็นดูและก็เป็นดวงของการบุกเบิกเริ่มต้นอะไรใหม่ๆด้วยนะก็อย่างที่บอกไปว่าเป็นการได้จบจากบางสิ่งบางอย่างเพื่อไปเริ่มต้นในสิ่งที่มันดีมากขึ้นคุณอาจจะกำลังบุกเบิกเริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆในช่วงนี้อยู่ก็ได้นะอาจจะกำลังวุ่นวายอาจจะกำลังศึกษาเรียนรู้พัฒนาฝึกฝนตัวเองอยู่ซึ่งมันก็กำลังจะดีขึ้นเรื่อยๆการเริ่มต้นใหม่มันก็ยากเสมอแหละนะคะแต่ถ้าเราไม่ท้อนะไม่หมดพลังใจ ความสำเร็จมันก็จะเกิดขึ้นได้นะรวมทั้งเป็นดวงชะตาที่มีสิ่งมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยคุ้มครองปกป้องดูแลดีมากๆนะเหมือนเป็นดวงคนดีผีคุ้มนะคะถ้าเรากระทำความดีในรูปแบบต่างๆคิดดีทำดีมีความขยันหมั่นเพียรนะสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะอยู่เคียงข้างคุณเสมอคอยอวยพรอวยชัยให้คุณทำอะไรก็จะประสบความสำเร็จแล้วก็ปัดเป่าสิ่งชั่วร้ายออกไปกันคนไม่ดีออกไปนะคะแล้วก็จะนำพาคุณไปสู่ความเจริญก้าวหน้าเพิ่มมากขึ้นนะแต่ถ้าเราขี้เกียจทำสิ่งไม่ดีอะไรไว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็จะไม่มีอยู่เคียงข้างเรานะคะก็จะมาลายหายไปดังนั้นนะเราก็ต้องกระทำแต่ความดีไว้จะดีกว่านะคะเป็นดวงชะตานะที่คุณกำลังมีชีวิตที่มั่นคงเพิ่มมากขึ้นนะดั่งไพ่ สี่ไม้เท้านะคะบางท่านอาจจะ มีดวงได้บ้านมีดวงได้รถหรือได้ทรัพย์สินมีค่าที่สามารถจะ การันตีถึงฐานะความเป็นอยู่ที่มั่นคงเพิ่มมากขึ้นก็ได้นะคะหรืออาจจะหมายถึงการได้ทำงานที่มันมั่นคงนะ บ้านที่มีความสุขนะหรือเป็นเจ้าของ กิจการนะร้านค้าก็ได้นะคะบางท่านอาจจะวางแผน ทำธุรกิจของตัวเองเป็นเจ้านายตัวเองนะมีการเติบโตในเรื่องของหน้าที่การงานหรืออาจจะได้ดี ได้รับข่าวดีในเรื่องของการปรับตำแหน่งนะคะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งก็ล้วนแล้วเป็นข่าวดีเป็นสิ่งดีๆที่จะเกิดขึ้นกับคุณมันหมายถึงชีวิตกำลังสร้างความมั่นคงนะสร้างหลักปักฐานที่มันดูแข็งแรงนะทำให้ชีวิตของเรา ค่อยๆดีขึ้นเรื่อยๆนะคะหรือบางท่านอาจจะไปร่วมงานบุญงานมงคลงานรื่นเริงต่างๆหรือได้ทำกิจกรรมดีๆนะอาจจะเป็นกิจกรรมช่วยเหลือสังคมก็ได้เพราะว่ามีไพ่หกเหรียญนะคะคุณอาจจะได้ไป ทำบุญใหญ่หรือได้ไปช่วยเหลือคนอื่นครั้งยิ่งใหญ่ก็ได้ที่เหมือนจะเป็นการได้สร้างบุญสร้างบารมีให้กับตัวคุณเพิ่มมากขึ้นแต่ว่าการจะไปช่วยเหลือใครนะก็ดูกำลังความสามารถของเราด้วยอย่าช่วยจนตัวเองเดือดร้อนนะคะแล้วก็ใจดีให้ถูกคนด้วยนะใจดีกับคนที่ดีกับเรานะคะนะใครที่ไม่ดีกับเราก็ปล่อยเขานะเราไม่ต้องไป จงเกลียดจงชังหรือไปทำไม่ดีตอบโต้ไปเดี๋ยวมันอาจจะกลายเป็นการสร้างวิบากกรรมซะเปล่าๆนะคะนะคนไม่ดีคนที่ทำให้เรามีความทุกข์นะหรือคนที่คิดลบอะไรต่างๆคือเราไม่ต้องไปอยู่ใกล้เราเอาตัวเองถอยห่างออกมาให้ไกลที่สุดแล้วก็มุ่งมั่นนะคะกับ เป้าหมายนะของเราจะดีกว่านะใครจะดูถูกใครจะพูดว่าเราก็ปล่อยเขานะคะเราให้ความสำเร็จของเรานี่แหละนะเป็นกระบอกเสียงที่จะทำให้ คนรอบตัวนะยอมรับในตัวเราเพิ่มมากขึ้นนะคะก็ มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จในชีวิตมากๆเลยทีเดียวสำหรับชาวราศีตุลนะเรื่องการเงินก็โดดเด่นนะคะโดยเฉพาะใครที่ทำงานทางด้านการเงินนะทำงานธนาคารสถาบันการเงินหรือธุรกิจซื้อมาขายไปนะธุรกิจเก็งกำไรอะไรต่างๆนะรวมถึงธุรกิจที่เกี่ยวกับการเดินทางการขนส่งก็จะประสบความสำเร็จนะคะเป็นช่วงกอบโกยเงินนะกอบโกยความสำเร็จเลยก็ได้นะคะเนี่ยได้เฉลิมฉลองกันด้วยนะอาจจะได้งานใหญ่มาทำได้โปรเจกต์ใหม่มาทำก็ได้นะหรือได้สิ่งที่คุณคาดหวัง สิ่งที่คุณหวังมันจะสำเร็จได้นั่นเองนะคะหรืออะไรที่เราอาจจะหมดหวังไปแล้วอยู่ๆมันก็กลับมีความหวังขึ้นมาอีกครั้ง อะไรที่มันเป็นของเรานะก็จะเป็นของเราอยู่วันยังค่ำนะหรืออาจจะหมายถึงโอกาสที่มันอาจจะเคยหลุดลอยหายจากเราไปนะเราก็จะได้รับโอกาสนั้นกลับมาเป็นของเราได้นะคะก็จะมีเรื่องดีๆเรื่องน่ายินดีรวมถึงข่าวดีเข้ามาในชีวิตมากมายเลยทีเดียวแต่เราก็ยังคงแบบมีแอบเครียดอยู่นะคะนะมีไพ่มูลด้วยอาจจะเครียดหรือ จริงจังกับการใช้ชีวิตมากเกินบางท่านอาจจะ กังวลใจกับอนาคตที่ยังมาไม่ถึงนะอาจจะมีเป้าหมายที่ ยิ่งใหญ่จนทำให้มันกดดันตัวเราเองก็ได้นะคะก็พยายาม มีสติกับการใช้ชีวิตแล้วก็อย่าไปเครียดกับสิ่งที่มันยังมาไม่ถึงนะคะเราอยู่กับปัจจุบันก่อนนะทำปัจจุบันให้ดีที่สุดทำเต็มที่นะคะสุดความสามารถแล้วอนาคตมันก็จะดีตามไปด้วยอ่าโอเคแต่ว่าเราก็อาจจะมีเป้าหมายมีสิ่งที่เราคาดหวังไว้แต่เราก็อย่าไปยึดติดกับมันมากเกินไปเดี๋ยวมันอาจจะเป็นการกดดันตัวเองนะคะเราก็ทำปัจจุบันให้ดีที่สุดแหละแล้วก็อย่าไป ทุกข์กับเรื่องที่มันผ่านมาแล้วมันเป็นสิ่งที่เลยมาแล้วผ่านมาแล้วเราไม่สามารถจะกลับไปแก้ไขอะไรได้นอกจากเอามาเอาสิ่งนั้นนะคะที่เคย ผิดพลาดที่เคยทำล้มเหลวเอามาปรับปรุงแก้ไขนะเพื่อที่จะพัฒนาเปลี่ยนแปลงและทำให้สิ่งนั้นดีมากขึ้นอย่างน้อยๆเราก็รู้แล้วนะว่าเราไม่ควรจะทำอะไรอย่างนั้นอย่างนี้นะคะนะประสบการณ์ชีวิตมันก็จะสอนเรามากมายเลยทีเดียวก็นำเรื่องราวในอดีตนะคะทั้งเรื่องดีไม่ดีก็มาปรับปรุงแก้ไขมาเป็นประสบการณ์มาเป็นบทเรียนเพื่อที่จะ ต่อยอดในการทำสิ่งดีๆต่อไปนะคะก็เป็น เรื่องเซอร์ไพรส์ดีๆที่จะเกิดขึ้นกับชาวราศีตุลก็ขอให้รับฟังอย่างมีสติอย่าไปงมงายเพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างอ่ะมันก็อยู่ที่การกระทำของตัวเราเองใครทำอย่างไรได้อย่างนั้นสำหรับใครที่อยากจะสนับสนุนช่องกานดาพยากรณ์ก็สามารถกดปุ่ม Super Thanks ที่เป็นรูปหัวใจข้างล่างนี้ได้เพื่อเป็นการสนับสนุนให้อาจารย์มีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปก็ขอขอบคุณมาณที่นี้ด้วย สำหรับใครที่ยังไม่ได้กดติดตามช่องกานดาพยากรณ์ก็ฝากกดติดตามช่องเล็กๆช่องนี้ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะคะสุดท้ายนี้ขออวยพรให้ทุกท่านมีความสุขความเจริญคิดหวังสิ่งใดขอให้สมหวังทุกประการคิดเงินได้เงินนะคิดทองได้ทองเฮงปังตลอดปีตลอดไปเจอกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณนะคะสวัสดีค่ะ